นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้งจอ Android Alpha Coustic Gold Series RAM 3 ROM 32 CPU 8core นะครับ ใส่ซิมได้นะครับ กับรถ Toyota Revo นะครับ หลักการใช้งานก็สามารถต่ออินเทอร์เน็ตเล่นได้นะครับ นี่ YouTube ไม่มีโฆษณา
เอานี้เลย
ว่า เอาผู้จัก
นะ
ว่าอะไรฮะผู้จัก
กล้องมองหลังก็สามารถเห็นได้เหมือนเดิมนะครับ
พูดจัดตั้ง พูดไทยไม่ค่อยชัดครับ
พูดไทยได้
อยากรู้อะไรถามเลยเดี๋ยวผม
นี่ครับเข้าเกียร์ถอย
อ๋อถามได้เหรอครับ
ถามได้ครับผมประธานท่านประธาน
ใครนะ
ยังสามารถเล่น
ท่านถามกุโตกุโชดะครับ
แบ่งสองหน้าจอได้นะครับ
มาจากญี่ปุ่นนี่ท่านเดินทางมายังไงครับ
เดินทางเฮ้ย
นี่เปิดแผนที่
ฮับกุโต
เล่นสองหน้าจอได้นะครับ
อาจารย์เดี๋ยวฮะบ้าเดี๋ยวมาดะเฮดะเฮดะกริ๊ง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 ฮะ
เราสามารถล็อกอิน
มายังไง
อยู่ในคำว่า
อีเมลอะไรนะครับ Netflix
โอเค
เขามาไงครับ
เขาโดดแอคควอดมา
Google Map อะไรได้หมดนะครับ
นั่งแอคควอดแอคควอดนี้เนี่ย
ลิงก์พวงมาลัยก็
อ๋อแล้วเขามานานหรือยังครับถามให้หน่อย
ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ
ฮับกุโตฮะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะโตไอเทาเรา วัน
สนใจติดต่อได้นะครับ 0926154545 0846546561 ช่างวัดนะครับ
ดูทีวันเดือนปีนานหรือยัง
ขอบคุณครับ
ไม่นานมาไม่